สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนวิธี การถอด ไฟท้ายไอตัว mg gs นะครับ เนี่ยไฟท้ายมันขาดอันนี้เราจะมา ถอดกันนะฮะมันแกะยังไง ตรงไหน อ่ะตรงนี้ครับมัน อ่าเข้ามาดูครับอ่าจะมีตรงนี้นะฮะอ่าอันแรกเลยเราต้องมา แกะตรงนี้ก่อนอ่าหนึ่งนะฮะ สอง ครับ ถัดมาก็ถอดน็อตถอดน็อต น็อตหล่นนะฮะ ตัวที่สอง หล่นอีกแล้วเดี๋ยวนะ โอเคถัดมาตรงนี้มันจะมีสลักตรงนี้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีเงี้ยงล็อกมาด้านนี้นะครับ เอ่อเราต้องหาอุปกรณ์ช่วยอย่างเช่นไอ้ส่วนตัวผมใช้ไขควงแล้วพันปลายผ้าเทปอะฮะป้องกันไม่ให้มันเป็นรอยนะฮะมันต้องค่อยๆกระดึบกระดึบที่จริงมันแน่นกว่านี้นะอันนี้ผมถอดไปรอบหนึ่งแล้วมันก็เลยหลวมแต่จะสังเกตก็คือว่าสังเกตก็คือตรงนี้ครับเราต้องดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้กับตรงนี้มันจะล็อกกันอยู่เห็นไหม ตรงนี้กับตรงนี้อ่ะโอเคตอนนี้เรา ถอดไฟท้ายออกมาได้แล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้ตัวนี้ไฟตัวนี้มัน ขาด ก็ เราจะแกะมา เพื่อจะทำการเปลี่ยน หลอดใหม่นะฮะ อันนี้เราถอดมาได้ละ โอเคติดนิดหน่อยอ่าเนี่ยหลอดขาด แล้วเราไป เอาหลอดมาเปลี่ยนตัวใหม่ โอเคครับ